ถ้าคุณมีขายได้ 10,000 บาท ยืนยันรับซื้อจริง รับซื้อเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 5 2 สีแบบนี้เหรียญละ 10,000 บาท ใครมีเอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับผมก็เลยนะครับนำเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 5 แล้วก็รัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งเป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับดูนะครับอันนี้เป็นองค์พ่อรัชกาลที่ 5 อันนี้เป็นองค์พ่อรัชกาลที่ 9 ครับใครที่มีเหรียญ10 บาทแบบนี้แล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆนะครับลอง add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะ10 บาทของท่านอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นอันละหมื่นครับสวัสดีคุณสมปองครับสวัสดีพี่จำลองครับสวัสดีพี่แก่นครับสวัสดีพี่อรินชัยครับสวัสดีพี่ธนพรครับสวัสดีพี่ประสงค์สวัสดีพี่เสกสันติคงวิชัยครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋าสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับมีคนก็ถามว่ามีค่ะไปไม่ถูกร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะฮะสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอนะครับรับซื้อแบงค์เก่าครับรับซื้อเหรียญเก่าฮะตามหน้าจอครับนี่รับซื้อแบงค์เก่ารับซื้อเหรียญเก่านะครับรับซื้อเครื่องเงินนะครับไม่ว่าของคุณจะเป็นเข็มขัดเงินนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามนะครับชุดน้ำชาแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะบ้านใดมีของเก่าแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายนะครับลอง add ไลน์มาได้นะฮะหรือมีพระเครื่องครับบ้านใดมีพระเครื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อคูณนะครับหรือเป็นคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพระเครื่องทุกชนิดเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูนะแบบนี้ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับพระบูชาครับบ้านใดมีของเก่าพวกนี้นะครับสามารถนำมาแลกเงินล้านนะสามารถนำมาแลกเงินล้านได้ครับจ่ายเงินสดทุกกรณีนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยฮะ สาขาสี่ย่านขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับอย่าลืมนะครับ capture กันไว้ครับขอบพระคุณครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทต้นเรื่องครับที่ประกาศรับซื้อราคาเหรียญละหมื่นอ่ะเพื่อนๆพี่ๆฟังน้องให้ดีนะเดี๋ยวพี่ๆฟังน้องก่อนท่านใดนะครับที่ add ไลน์มาแล้วส่งรูปมาประเมินราคาแล้ว แล้วผมเปิดอ่านแต่ผมยังไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับ ฟังให้ดีนะครับ ตอบกลับเฉพาะของที่มีราคาเท่านั้น สวัสดีพี่ๆทั้ง 900 ท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับอ่ะสวัสดีพี่ชาญสวัสดีพี่ปาริชาติสวัสดีพี่ภูมิครับ สวัสดีพี่ชนะ สวัสดีพี่เครือวัน สวัสดีทุกท่านเลยครับอ่ะพี่จ๋าใครมีเหรียญ10 บาท แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับเหรียญ10 บาทที่เป็นวาระที่ระลึกต่างๆ ใครมีพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นะครับ ใครมีพิมพ์มีครับ กดหัวใจรัวๆมาครับ ขอบคุณครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ ผมมีเหรียญนี้มาให้ดูเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ดูนะ ใครเห็นความแตกต่างระหว่างเหรียญ2เหรียญนี้บ้างเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ใครเห็นความแตกต่างระหว่างเหรียญ2เหรียญนี้บ้าง ดูครับ นี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับ มันแปลกกว่าเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆดูนะ เหรียญทางด้านขวามือ มันแปลกกว่าทางด้านซ้ายมือ มันแปลกกว่าตรงไหน สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครมีแล้วไลค์รัวๆให้ผมหน่อย มันแปลกกว่าตรงไหนครับอ่ะพี่ๆบอกผมหน่อยครับสองเหรียญนี้มันแตกต่างกันยังไงฮะอ่ะใบให้ดูที่ด้านหลังอย่างเดียวครับ ใบให้ดูที่ด้านหลังอย่างเดียวสองเหรียญนี้มีราคาแพงครับสองเหรียญนี้เหรียญทางด้านขวามือเป็นเหรียญที่หายาก เหรียญทางด้านซ้ายมือเป็นเหรียญที่หาง่ายครับ นี่คือเหรียญเงิน 300 บาท นี่เพื่อนพี่พี่ดูนะ ใครเคยเห็นเหรียญหน้าเหรียญ300 บาทมั่งใครมีใครไม่เคยเห็นมั้ง มีคนไม่เคยเห็นไหมครับ หน้าเหรียญ300 บาท ใครไม่เคยเห็นพิมพ์คำว่าไม่เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆมานะครับ ใครไม่เคยเห็นพิมพ์คำว่าไม่เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆมา เหรียญนี้จะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต เหรียญนี้จะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกต ถ้าหากคุณพบเจอแบบนี้แล้วคุณอยากจะขาย เรายินดีรับซื้อครับ เหรียญพวกนี้นะฮะ เหรียญทางด้านขวามือ เหรียญหนึ่งประมาณ 1,000 ซ้ายมืออันหนึ่งประมาณ 300ครับ ราคามันต่างกันเยอะ ถามว่าทำไมมันถึงต่างกันเยอะดูครับ สังเกตดูตามแบบที่ผมบอก พี่ผมบิมบอกไม่เคยเห็นขอบพระคุณครับนะครับอ่ะมีคนไม่เคยเห็นคนเดียวนอกนั้นเห็นกันหมดแล้วเหรอนะครับ ดูครับ นี่คือเหรียญเงิน 300 บาท พระราชพิธีกาญจนาภิเษก50 ปีกาญจนา 9 มิถุนายนนะครับ ดูนะครับ ปีพศ 2539 ประเทศไทย ดูนะครับ โอ้โห มีคนไม่เคยเห็นเต็มเลย พี่กนิการไม่เคยเห็นครับ พี่สมพิษไม่เคยเห็น พี่เสงไม่เคยเห็นครับ พี่บุญยรัตน์ไม่เคยเห็น พี่อ้อไม่เคยเห็นครับ พี่สมสมัยไม่เคยเห็นนะครับ พี่บอกกล้าท้อไม่เคยเห็น พี่รันชิตาไม่เคยเห็นครับ พี่สมยศไม่เคยเห็น พี่แก้วก็ไม่เคยเห็น โอ้โห มีคนไม่เคยเห็นเหรียญ300กันเยอะมาก แต่เหรียญ2เหรียญนี้ครับ ทุกท่านดูตรงนี้นะ มันมีจุดความแตกต่างระหว่างเหรียญพิเศษกับเหรียญธรรมดาแค่นิดเดียวครับ เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้ฮะ ชี้ให้ดูนะ ขอไลค์รัวๆครับ 1,000 ท่านที่ดูนะขณะนี้ ขอไลค์รัวๆไลค์รัวๆให้ปุ่มมันพังมาเลยนะครับ ขอบพระคุณครับอ่ะพี่ๆดูนี่ฮะ เรามาดูที่ตรากาญจนาภิเษกเพื่อนๆพี่ดูนะครับดูทีละเหรียญนะเรามาดูที่ตรากาญจนาภิเษกกันหากคุณพบเจอแบบนี้ หากคุณพบเจอเหรียญแบบนี้คุณดูตรงนี้นะครับ ดูนะระหว่างจุดตรงนี้นะครับตาอุณาโลมเหรียญธรรมดา กับตาอุณาโลมเหรียญนี้ครับ เห็นอะไรไหมฮะเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญนี้ลืมปั๊มอุณาโลม ลงในเหรียญเห็นไหมดูนะครับนี่อันนี้เขาเรียกว่าอุณาโลมเห็นไหมดูนะครับไอ้ยึกยือยึกยือในไส้เนี่ยเห็นไหม ยึกยือยึกยือในไส้เนี่ยเขาเรียกว่าอุณาโลมแต่อันนี้ครับ เห็นไหม ไม่มีอุณาโลมเห็นไหมว่างๆเลยหากคุณพบเจอเหรียญกาญจนาครับแล้วไม่มีอุณาโลมแบบนี้มีราคามากกว่าเหรียญธรรมดาหลายเท่า มีราคามากกว่าเหรียญธรรมดาหลายหลายเท่าใครที่มีเหรียญกาญจนาแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนะครับสวัสดีพี่ตินภพปุษบาครับ ดูนะครับไม่มีอุณาโลมแบบนี้สามารถขายได้ดูนะครับถ้ามีแบบนี้เป็นเหรียญธรรมดานะดูนะจำนะครับมีแบบนี้เป็นเหรียญธรรมดาถ้ามีแบบนี้เป็นเหรียญที่หายากขอบคุณครับอันดับต่อไปครับเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ครับผมมีพระเครื่องมาให้ดูครับนี่คือพญาเต่าเรือนครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นสุขใจฮะเนื้อนวะแบบนี้ผมรับเช่านะ ใครมีนะครับพญาเต่าเรือนไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่ผมรับเช่าหมดเลยนะครับพระเครื่องพระบูชา แบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่าเดิมๆแบบนี้สวยๆนะครับเหรียญหนึ่งหลายๆพันถึงเหรียญละเป็นหมื่นนะ เหรียญหนึ่งหลายๆพันถึงเหรียญละเป็นหมื่นบาทใครมีอยากจะขายฟังให้ดีนะครับใครมีเหรียญอันนี้แล้วอยากจะขายติดต่อผมมาครับขอบคุณครับนี่เพื่อนๆพี่ดูนี่อันนี้นี่ก็คือเหรียญหลักเหมือนกันครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทิมครับ นี่คือเหรียญห่วงเชื่อม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับใครมีพระเครื่องแบบนี้เหรียญหนึ่งหลายหลายหมื่นนะ เหรียญหนึ่งหลายหลายหมื่นเนื้อเงินเหรียญหนึ่งหลายหลายแสนครับพี่หากคุณมีพระเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้าน คุณสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยนะนี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับวัดเขาบันไดอิฐฮะ ปีพ.ศ. 2513ครับแบบนี้ผมก็รับเช่า องค์หนึ่งไม่มีดาวองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับไม่มีดาวองค์หนึ่งหลักหมื่นบาทอันนี้ให้ดูอีกหนึ่งองค์ครับเดี๋ยวจะไปนะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะนี่คือพระเครื่อง ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เป็นพระเครื่องที่มีมากมายหลายพิมพ์ครับสวยๆองค์หนึ่งหลักแสน สวยๆผมรับเช่าองค์หนึ่งหลักแสนบาทนะครับใครมีพระเครื่องแบบนี้พระเลี่ยมทองเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูดิพระเลี่ยมทองแบบนี้ครับมีแล้วอยากจะขายเพื่อนๆพี่ๆติดต่อเรามาเลย ทุกท่านติดต่อเรามานะครับพระเลี่ยมทองผมให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังกันดีนะครับพระเลี่ยมทองเราให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนครับขอบคุณครับมาเรามาดูเหรียญนี้กันไปเรามาดูเหรียญนี้กันนะครับวันนี้รีบไปนะครับอ่ะพี่ๆดูนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาท2สี ที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเอามาขายแล้วได้นะครับดูครับเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ก่อนอีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวจะไปเหรียญนะครับนี่คือธนบัตร20 บาทครับรัชกาลที่8นะครับอ่ะเอาเหรียญ10ก่อนแล้วกันนะครับดูครับเหรียญ10 บาทครับสวัสดีพี่โรจน์เตาปูนครับแบบนี้ใครมีผมรับซื้อเหรียญละหมื่นนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใครมีเหรียญ10 บาทด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่5ด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่9แบบนี้ดูให้ดีครับเผื่อคุณอาจจะขายได้ เหรียญละหมื่นนะดูครับ ดูนะฮะนี่คือเหรียญ10 บาท100 ปี กรมการขนส่งทหารบกเหรียญนี้สร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2548 พระหลักร้อยก็รับครับพระหลักสิบยังรับเลยนะครับใครมีพระเครื่องอยากจะขายเดินทางมาได้นะถึงที่ร้านนะครับขอบคุณครับอ่ะเราดูครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ100 ปี กรมการขนส่งทหารบก เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่ผลิตยอดจำนวนการผลิตมากมายถึงเป็นล้านล้านเหรียญเลยฮะ ยอดจำนวนการผลิตมากมายเป็นล้านเหรียญแต่วันนี้ครับ ผมมีเหรียญ10ครับที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญละหมื่นนะ ทุกท่านดูให้ดีนะครับเหรียญทางด้านขวามือครับเหรียญละหมื่นนะ ซ้ายมือเหรียญละ15 บาทเนี่ย หลายหลายท่าน FC ของผมคงอยากจะรู้ว่าเฮ้ย ไอเหรียญ10 บาทที่แบงค์มันตามหาเนี่ย มันจะต้องดูอย่างไรสวัสดีพี่นสเนตรนภาครับ มันจะต้องดูอย่างไร มันถึงขายได้ แจ้งกราบเรียนพี่ๆตรงนี้เลยครับหากคุณมีเหรียญ10 บาทเหรียญนี้แล้วคุณหยิบขึ้นมาดูครับ ดูนะฮะพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านคุณเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมดูนะครับ ดูนะฮะพอพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านเนี่ย เห็นอะไรยังครับ มีใครเห็นอะไรหรือยังครับ10 บาทเหรียญละหมื่นดูยังไงฮะ10 บาทแลกเงินหมื่นมันจำเป็นจะต้องดูอย่างไร มีใครบอกเขาหน่อย มีใครบอก FC หน่อยมันแปลกยังไง ใครเห็นแล้วใครรู้แล้ว กดไลค์รัวๆมา ใครรู้แล้วใครเห็นแล้วกดไลค์รัวๆมาครับ10 บาทรัชกาลที่5 10 บาทรัชกาลที่9แลกเงินหมื่นใครเห็นแล้วกดไลค์มาครับดูนะครับ ปึ๊บ เห็นยัง มีใครเห็นหรือยังสวัสดีคุณฝนครับ มีใครเห็นอะไรหรือยังครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะหลายหลายท่านก็จะแจ้งผมว่าฉันมี แต่ ไม่รู้จากวิธีสังเกตว่าไอเหรียญ10 บาทแบบเนี้ยหากฉันมีหากคุณมี มันจะต้องดูอย่างไร มันถึงขายได้สวัสดีพี่วิเชียนครับ สวัสดีพี่สลับทองดีครับสามสาวจากราชบุรี มันจะต้องดูอย่างไรมันถึงขายได้ครับมีคนตอบถูกแล้วขอบพระคุณครับเพื่อนๆพี่ๆดูฮะ นี่คือเหรียญ10 บาทครับพอคุณหมุนดูฮะ เห็นป่ะมีใครเห็นอะไรหรือยัง มีใครเห็นอะไรหรือยังเมื่อคุณหมุนแบบนี้ครับดูนะฮะเหรียญ10ทั้งด้านหน้าและเหรียญ10ทั้งด้านหลังปั๊มสองกันปั๊มเหมือนกันทุกประการดูนะครับปั๊มเหมือนกันทุกประการแบบนี้เหรียญละหมื่น ฟังให้ดีนะครับแบบนี้10 บาทแบบนี้นะครับเหรียญละ 10,000 บาทคือดูนะฮะ หากคุณมีคุณส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราได้เลย10 บาทแบบนี้อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นเหรียญละหมื่นครับขอบพระคุณครับเพื่อนๆพี่ๆดูนี่ฮะอย่าลืมนะครับบ้านใดครับมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่ เหรียญวันดอลลาร์ฮ่องกงถือไม้เท้าท่านใดที่หยุดอยู่บ้านครับลองลื้อลองค้นดู ลองลื้อลองค้นดูครับเหรียญละ 4,000 ถึงอันละ 300,000 ครับ เหรียญละ 4,000 บาท ถึงอันละ 300,000 บาทใครมีเหรียญจีนแบบนี้ใครมีเหรียญวันดอลลาร์แบบนี้สามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยฮะ สาขาสี่ย่านเมื่อคุณหยิบเหรียญอันนี้ขึ้นมา แล้วคุณอยากจะขายคุณสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอได้เลยครับส่งรูปมาประเมินราคาจ้ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูนี่ครับ ดูนี่ครับนี่คือธนบัตร20 บาทครับนี่คือธนบัตร20 บาท รัชกาลที่9แบบที่15ขอความรู้เรื่องเหรียญขอบกลมหน่อยเหรียญขอบกลมนะครับบอกพี่ๆนะเป็นเหรียญที่หล่นในเครื่องซักผ้าอย่าไปซีเรียสอะไรมากครับหล่นในเครื่องซักผ้าแน่นอนครับดูครับนี่คือธนบัตร20 บาท รัชกาลที่9ด้านหลังเป็นรูปสะพานพระราม8เห็นไหม ด้านหลังเป็นรูปสะพานพระราม8แบบนี้ขอบคุณพี่มิตรครับ ผมรับซื้อนะใครมีนะครับผมรับซื้อแบบนี้สภาพสวยๆใบละ 5,000 ครับ สภาพสวยๆใบละ 5,000 บาทจุดสังเกตดูที่ตรงนี้ครับ รุ่นนี้ธนบัตรรุ่นนี้20 บาทแบบที่15จะมีรูปสะพาน พระราม8อยู่ฝั่งนี้ ใครมีแบงค์20 บาทแบบนี้นะครับใบละ 5,000 นะ1ใบ 5,000 บาทเมื่อคุณ มีแล้วอยากจะขายคุณติดต่อเรามาดูให้ดีครับแบงค์ธรรมดาอย่างที่กราบเรียนไปครับไม่สามารถที่จะขายได้แต่เหรียญอันนี้แต่ธนบัตรอันนี้เป็นธนบัตรที่ หายากและพิเศษกว่าทั่วไปครับขอบพระคุณครับดูนะฮะ ดูครับนี่คือธนบัตร20 บาทรัชกาลที่ 9 แบบที่ 15 ดูนะครับมีตัวเลข อยู่ที่ด้านหน้าและด้านมุมด้านซ้ายมือ มีตัวเลขอยู่ที่ด้านหน้าและมุมทางด้านซ้ายมือใครที่มีธนบัตร20 บาทหรือว่าเป็นธนบัตรอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีตัวเลขอยู่ตรงนี้มีตัวเลขอยู่นี้แล้วอยากจะขาย ติดต่อเรามาครับแบบนี้ใบละ 5,000 นะ สภาพใหม่ๆแบบนี้ใบละ 5,000 บาทคุณมีอยากจะขายคุณติดต่อเรามาแล้วรับเงินสดทันทีครับแล้วรับเงินสดทันทีเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยครับรายการต่อไปฮะ อันต่อไปครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋าอาทิตย์หน้านะครับฝากติดตามกันด้วยนะดูนะครับแบบนี้ใบละ 5,000 ครับแล้วก็แบบนี้ใบละ 5,000 เหมือนกันเพื่อนๆพี่ๆดูฮะ นี่คือธนบัตร100 บาทครับ นี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9พี่ๆเชื่อไหมธนบัตรใบนี้ใบละ 5,000 ใบละ 4-5,000 ครับ หลายหลายท่านเชื่อไหมครับใครเชื่อพิมพ์เชื่อใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อมา100 บาทใบนี้ผมรับซื้อใบละ 4,000 ครับ ใครเชื่อว่าขายได้ 4,000 จริงพิมพ์เชื่อใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อครับเดี๋ยวเราจะได้อธิบายครับว่ามันมีเหตุผลยังไงมันมีเหตุผลตรงไหนที่ผมประกาศรับซื้อในราคานี้อ่ะใครเชื่อพิมพ์เชื่อมาใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อครับ อย่างที่กราบเรียนไปฮะอย่างที่กราบเรียนไปครับ บอกพี่ๆทุกท่านครับว่าเฮ้ย ไอของแบบนี้ มันขายได้จริงนะมีไหมครับใครเชื่อพิมพ์เชื่อใครไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกท่านครับและผมเชื่อเหลือเกินครับหลายๆท่าน FC หลายๆท่านครับ มีธนบัตร100 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้าน นะครับมีธนบัตร100 บาทแบบนี้อยู่ที่บ้าน ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่มิตรขอบคุณพี่สาครครับขอบคุณพี่หนูครับ ขอบพระคุณพี่มานพครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าดูครับนี่คือธนบัตร100 บาทดูนะครับด้านหลังเป็นรูปเด็กเลิกโรงเรียนเห็นไหม เป็นรูปเด็กหญิงกับเด็กชายเลิกโรงเรียนด้านหลังก็เป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่5นั่งบัลลังก์กับพ่อหลวงรัชกาลที่6นะครับอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูฮะ เมื่อคุณพลิกกลับมาที่ด้านหน้า สวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับ ดูครับ มีใครเห็นความแตกต่างระหว่างธนบัตร100 บาทใบนี้บ้าง มีใครเห็นความแตกต่างระหว่างธนบัตร100 บาทใบนี้บ้างครับ มีใครเห็นความแตกต่างครับอ่ะใครเห็นความแตกต่างพิมพ์บอกผมหน่อย100 บาท มันจะต้องดูยังไงมันถึงขายได้ใบละ 4,000 นะครับ100 บาทมันจะต้องดูอย่างไรนะครับมันถึงขายได้ใบละ 4,000 สังเกตดูครับ พี่รัตดาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาค่ะพี่รัตดาพิชบูรณ์นะครับ นะครับสวัสดีทุกพื้นที่นะครับ ร่วมกันพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ไลค์รัวๆให้น้องหน่อยแล้วกัน นะครับสวัสดีขอบคุณพี่เสกสันติครับเชื่อครับเพราะเป็นแบงค์แปลกดูครับมีใครเห็นความแตกต่างหรือยัง มีใครเห็นความแตกต่างหรือยังครับให้เวลาอีก30วินาทีฮะ พี่ หากคุณเนี่ยยังไม่เคยเห็นเนี่ยคุณแชร์ให้ผมหน่อยนะคุณแชร์ให้ผมหน่อยนะครับดูนะครับคุณยายยาวบอกว่าหากมีจะมาขายได้ที่ไหนร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาซีย่ารับซื้อแบงค์เก่าครับรับซื้อเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับนี่ของเก่าแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูดิกระเพาะปลาแบบนี้นะครับผมก็รับซื้อนะครับกระเพาะปลาเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับหลักแสนหนึ่งหลักล้านนะเครื่องกระเบื้องนะครับพี่ๆดูนะใครมีนะครับแล้วอยากจะขายติดต่อเรามาได้นะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยฮะมาดูครับโอ้ยมี FC ของเราตอบถูกแล้วขอบพระคุณครับเพื่อนๆพี่ๆดูฮะ ธนบัตร100บาทใบนี้ เป็นธนบัตรที่ตัวเลขด้านบน และตัวเลขด้านล่าง ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันยังไงครับเพื่อนๆพี่ๆดูฮะดูที่เลขนะครับ เห็นป่ะ มีใครเห็นอะไรไหม400เห็นป่ะอันนี้คืออะไร490ครับ400 490ผิดที่เลขอะไรพี่พิมพ์บอกผมหน่อย ผิดที่เลขตัวไหนครับดูนะครับ เลขอะไรกับเลขอะไรฮะเห็นป่ะดูนะครับดูนะครับ สังเกตดูนะฮะของแบบนี้มันมีจริงครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเมื่อคุณมีแล้วคุณอยากจะขายคุณ add ไลน์ ID ตามหน้าจอมา คุณ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของท่านมาประเมินราคานะครับสวัสดีพี่จอหลายใจครับดูนะครับ capture ครับ capture ไว้ให้ลูกให้หลานดูฮะแบงค์100 บาทแบบนี้ใบละ 5,000 ครับใคร capture แล้วกดเลข5แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ capture แล้วกดเลข5แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับพี่จ๋าเดี๋ยววันนี้ไม่แน่ช่วงบ่ายจะมีไลฟ์สดนะครับไม่แน่ช่วงวันนี้ช่วงบ่ายจะมีไลฟ์สดแบบถามตอบนะขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่หนูครับขอบคุณพี่จีรศักดิ์ครับผิดระหว่างเลข0กับเลข9เห็นไหมเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วมีแบบนี้อยากจะขายคุณติดต่อเรามาขอบพระคุณครับนี่ก่อนจะจากกันไปให้ดูเหรียญ10อีกหนึ่งรอบนะครับจะไปแล้วนะครับดูครับอย่าลืมนะพี่ๆท่านใดนะครับมีเหรียญ10 บาท2สีแบบนี้เป็นรูปรัชกาลที่5 เป็นรูปรัชกาลที่ 9 แบบนี้ มีแล้วอยากจะขายคุณติดต่อเรามานะครับ อย่าลืมนะครับ แบบนี้เหรียญละหมื่นนะ แบบนี้เหรียญละหมื่นมีปุ๊บรับเงินหมื่นทันที มีปุ๊บรับเงินหมื่นทันทีนะครับ ใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้อยากจะขายติดต่อเรามาครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋านี่ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ บ้านใดมีพระเครื่องนะครับ พระเลี่ยมทองแบบนี้นะฮะติดต่อเรามานะครับ ติดต่อเรามา ผมยินดีรับซื้อนะครับ วันนี้นะครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทั้ง 900 ท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่แน่ ตอนบ่ายอาจจะมีไลฟ์สดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ